สวัสดีค่ะ ได้เวลาที่จะมาดูแก็ดเจ็ตอีกหนึ่งตัวที่ดูแลน่าสนใจมาก ๆ นี่คือหนึ่งในแก็ดเจ็ตที่ซีชอบสุด ๆ ตั้งแต่งาน CES 2017 ที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือ Food Recycler หรือถังขยะที่จะแปรรูปเศษอาหารในบ้านของเรานี้ ทุยออกมาเป็นปุ๋ยใส่ดินให้เราได้ด้วยล่ะค่ะ ไปดูกันเลย
หนึ่งในเทคโนโลยีนะคะที่เป็นไฮไลท์สุดๆ ของงาน CES 2017 ครั้งนี้ และเป็นเทคโนโลยีที่อยากได้มากๆเลยแล้วสิถามเขานะคะว่าทำไมมันไม่มีตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วเทคโนโลยีที่ดีขนาดนี้ทำไมถึงไม่มีเร็วกว่านี้นะคะ เขาบอกว่า เทคโนโลยีดีก็อย่าใจร้อนสิจ้าก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆ พัฒนากันไปนะคะ และในปี 2017 นี้ คุณจะได้เห็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าถังขยะที่สามารถรีไซเคิลอาหารของคุณให้กลายเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้แบบสำเร็จรูป คุณไม่ต้องซื้อปุ๋ยใส่ต้นไม้อีกต่อไป คุณใช้สิ่งที่คุณกินเหลือทิ้งเหลือขว้างซากแอปเปิลกากนู่นนี่นั่นโน่นเนื้อนู่นนี่นั่นโน่นที่คุณกินเหลือข้าวเอ่ยหมดหนึ่งอาทิตย์ค่ะ กินกันหมดหนึ่งอาทิตย์ละเทเข้าไปเทเข้าไปเทเข้าไปใส่ในถังนี้ ใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะคะ เต็มถังแล้วปิดถังแบบนี้ค่ะ กดเปิดที่ปุ่มนี้ค่ะ ตูดแบบนี้นะคะ อ๋อยังค่ะ ต้องใส่นี้เข้าไปก่อน ZERA Additive นะคะเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกากมะพร้าวนะคะคล้ายๆใยมะพร้าวนะคะ บวกกับเบกกิ้งโซดานิดนึงนะคะ กดเปิดค่ะ รอมันสัก 24 ชั่วโมงไปทำอย่างอื่นเลยลืมมันไปเลยนะคะ 24 ชั่วโมงผ่านไป เราก็มาเปิดดูนะคะว่าเราได้ปุ๋ยที่เราชื่นชอบแล้วหรือยังนะคะ เราจะออกมา ได้สิ่งนี้ค่ะ ปุ๋ยสำหรับใส่ต้นไม้อะจากกากอาหารของเราที่เราเหลือใช้แล้ว แล้วเราก็เหม็นมันสุดๆเลยอะไม่มีกลิ่นเลยค่ะคุณผู้ชม มันก็คืออาหารที่เรากินเข้าไปนะคะ บวกกับสารละลายบางอย่างนะคะ ที่ทำให้มันกลายเป็นปุ๋ยได้ภายใน 24 ชั่วโมงนะคะกลิ่นหอมกว่าปุ๋ยคอกวัวอะไรทั้งหลายเยอะแยะเลยไม่มีกลิ่นอะไรที่มันแบบเหม็นสาบอะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าคุณจะได้สิ่งนี้จากของที่จะเป็นซากของคุณที่คุณเหม็นมันมากๆ แล้วเก็บอยู่ในบ้านก็ค้างเติ่งเน่าเหม็น กลายมาเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้สุดยอดขนาดไหน นี่แหละค่ะเทคโนโลยีของปี 2017 Food Recycler ภายใต้แบรนด์ที่ชื่อว่า Whirlpool ค่ะ
แล้วก็ยังมีคำถามกับตัวนี้อยู่มากมายเหมือนกันว่า ถ้าเอาไปใช้จริงแล้วเนี่ยมันจะเจ๋งหรือเปล่า แล้วตัวเร่งปฏิกิริยาที่หน้าตาคล้ายๆแฟบตัวเนี้ยมันเป็นยังไงอ่ะมันจะแพงไหม แล้วเงื่อนไขเยอะขนาดนี้คนจะยอมรับปรับใช้แค่ไหนอ้าวติดตามดูกันต่อไปก็แล้วกันค่ะซีเป็นแฟนคลับของแก็ดเจ็ตตัวนี้เลยก็ว่าได้ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ